โอเค ช่องนี้ช่องอะไรวะเนี่ย แต่ที่รู้นะเป็นการแจกมอดในมือถือแต่นะน้องๆนะ นี่ไหนลองไปดูสักคลิปหนึ่งคลิปนี้น่าโหลดมาก
สวัสดีครับ
เอ๊ะ สอน ผมถามเขาสอนลงหน่อยครับ กดลิงก์เลยครับ โปรโมทช่อง หน่อยครับ โปรโมทช่องหน่อยครับ ได้เลยครับ โอเค โอเค ผมก็จะมาโปรโมทช่องเขานะครับ โอ้ ฮะ คลิปอื่นแม่งยอดวิวนิดเดียว คลิปเนี้ยโอ้โห <laughs> หลายวิว ไม่อยากจะเชื่อ กดนี่แม่ง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็โปรโมทช่องไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเขาด้วยนะครับ ช่องนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ช่องเขาไว้ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ